สวัสดีค่ะ วันนี้กิก็จะมาสอนนะคะ การขายสมุดโน้ตนะคะ บน Amazon ว่าเป็นยังไง คือก่อนหน้านี้ก็ไปเจอคลิปของคุณเมย์เทเลอร์ที่เขาทำสมุดโน้ตขายใน Amazon นะคะ ก็เลยไปฟังคลิปของเขามา แล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวความรู้ แล้วเราก็ลองทำเองเนาะนะคะ ทีนี้เรื่องการสมัครก็ให้ไปดูคลิปของคุณเมย์เทเลอร์เอาแล้วกันเนาะ แล้วก็ไป search ดูว่าการสมัครบน KDP Amazon มีวิธีการยังไง พอเราสมัครเสร็จแล้วนะ มันก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมาหน้านี้นะคะ มาที่ Paperback ก่อนนะคะ เราไม่ได้ขาย e-book เราขายแบบปกสมุดโน้ต แล้วข้างในก็เป็นเนื้อ Word ที่เราออกแบบเนาะนะคะ เราก็เลือก Paperback ตัวนี้ ทีนี้ข้างในเนื้อของเราอ่ะ ก่อนที่เราจะไปกรอกข้อมูลนะ 1 นะคะ เราต้องมีWord ของเราก่อน อย่างเช่น เราต้องรู้ว่าเราจะขาย Word ก็คือเล่มสมุดโน้ตของเรามีขนาดเท่าไหร่บ้าง ทีนี้แล้วเราจะทำเล่มไหนล่ะ เราก็ไปดูว่าเฮ้ยยอดไหนที่เขาขายดี เขาขนาดราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือคนที่เขาขายดีเนาะ เราก็ไปดูมาว่าเขาทำ 8.5 คูณ 11 นิ้วใช่ปะ เราก็เลยไปเลียนแบบเขานะคะ แล้วมันก็จะมีเว็บไซต์ที่ทำปกบอกอยู่นะ เว็บไซต์ของเขา เดี๋ยว อันนี้ Amazon KDP ที่ทำ cover template เนาะ เราก็ไปเลือกว่าสมมติเราเอา 8.5 คูณ 11 ที่เราคิดว่าเราจะทำเนื้อข้างในกี่เพจ สมมติเราเอา 110 110 นะคะ เพจ paper เป็นสีอะไร แล้วก็ดาวน์โหลดมา ปึ๊บ มันก็จะเป็นธีมนะคะ ที่เราดาวน์โหลด แล้วเราก็มาเปิดในโปรแกรม AI ของเรา โปรแกรมที่เราออกแบบนะคะ มันก็จะได้ตัวแม่แบบตัวนี้มา อันนี้เราใช้โปรแกรม Illustrator นะคะ พอตัวเนี้ยเป็นปกเห็นไหม มันก็จะมีบอกนะคะว่าขนาด 8.5 คูณ 11 นิ้วนะ คุณควรจะเว้นระยะขอบเท่าไหร่นะคะ ตรงไหนเป็นสันปกนะคะ คุณก็เอามาทำในโปรแกรมที่คุณถนัด พอดีเราก็เรียนรู้ในโปรแกรม Illustrator มานะคะ เราก็เลยมาทำแบบไว้นะคะ จริงๆ เห็นไหม เราก็ไปดูแบบมาหลายๆแบบ แล้วก็เป็นแม่แบบไว้นะคะ สมมุติว่าเราจะทำปกเล่มนี้เนาะนะคะ เป็น Notebook Planner อันนี้เราออกแบบแบบเบสิกง่ายๆเลย เป็นสีฟ้าแล้วก็คั่นด้วยขาวแบบนี้เนาะ ทีนี้แล้วเรานะคะก็ต้องเซฟนะ เราก็เซฟ template as เราก็เซฟให้มันเป็น PDF นะคะ เราก็ตั้งชื่อให้มันเป็น PDF เนาะ เราก็จะได้ไฟล์ปก 1 เราได้ไฟล์ปกแล้วนะ 2 นะคะ เราได้ไฟล์ Word ของเราแล้วนะคะ Word ก็เซฟเป็น PDF หรือว่าเซฟเป็น .doc ก็ได้ก็สามารถเอาไปอัปโหลดได้เหมือนกัน ทีนี้ มาที่ของเราต่อ เขาก็จะให้เรากรอก book title นะคะ วิธีการกรอกเนี่ย คุณก็ต้องไป research ก่อนว่าโน้ตบุ๊กที่คนอื่นเขาขายอ่ะบน Amazon อ่ะเขาเขียนชื่อว่าอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าชื่อโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็สี แล้วก็เป็นเส้นแบบไหนนะคะ แล้วก็ขนาดกี่นิ้วนะคะ ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ เราก็ลอกเลียนเขามานะคะ เราก็ดูหลาย ๆ แบบเราก็มาปรับคำเอานะคะ ของเราใช้คำนี้โน้ตบุ๊กนะเราขอก๊อปก่อน แล้วก็โน้ตบุ๊กของเราเป็น planner โน้ตบุ๊กสำหรับ planner ของเราเป็นสีฟ้า เราก็บอกว่า blue cover แล้วก็ line แล้วก็ to do list ก็คือมีเส้น แล้วก็ให้เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถวางแผนได้ว่าวันนี้เราทำอะไร แล้วก็ใส่ข้อความที่จำเป็นออกไป ต่อไป Subtitle ก็คือบรรยาย head หลักนะคะว่าสำหรับทำอะไร ของเราก็จะเป็นพวก Diary Planner Journal อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มาใส่ ต่อมาเราก็ใส่ชื่อผู้แต่ง ก็ใส่ชื่อเราลงไป หรือเขาเรียกอะไรอะ ชื่อหากินอะแล้วก็ description อันนี้ก็คือสำคัญนะ เป็นการบรรยายว่าโน้ตบุ๊กของเราทำอะไร แล้วก็มีขนาดเท่าไหร่ ปกอะไร มีกี่หน้านะคะ ก็ใส่รายละเอียดลงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ โน้ตบุ๊กนี้สำหรับสเก็ตได้ จดได้ เขียนได้ ออกไอเดีย เราเพิ่มคำว่า planner ไป to do list เพราะว่าของเราแบบออกแบบให้มันแบบเป็น list ให้เขาทำกิจวัตรประจำวันได้ของเรามีเส้น แล้วก็คำว่า unline ออก ขนาดเท่านี้กี่หน้า cover ของเราเป็น blue โอเค เราก็ใส่อันที่จำเป็นเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราเป็นเจ้าของของเราเอง keyword ของเราก็คือคำว่า notebook แล้วก็ planner diary ก็ได้ diary journal อะไรอย่างนี้ที่จำเป็นเนาะ แล้วก็ choose category ก็คือบอกประเภทของเรา ของเรามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการศึกษาแล้วกัน การศึกษาแล้วก็ศิลปะเนาะ ให้เขาออกไอเดีย Large print Large print แล้วก็ adult อันนี้ก็คือไม่ได้มีผลกับเด็ก 18 บวก ต่อไปเราก็มาเลือกนะคะว่าให้เขา generate ISBN ให้นะคะ เราก็กด assign ไป เขาก็จะ generate เลขมาให้เรานะคะ ต่อมาเราก็มาบอกว่ากระดาษข้างในของเราเป็นแบบไหน เราก็เป็นสีขาวแล้วกัน white paper ขนาดเราก็มาเปลี่ยนของเราเป็น 8.5 คูณ 11 เนาะ อันนี้เอาตามเดิมเลยนะคะ แล้วก็อัปโหลด manuscript นี่อันนี้สำคัญก็คือข้างในอ่ะ ข้างในเนื้อของเรานะคะ ของเราเป็น planner เฮ้ยเราเอา 8.5 line planner 2021 แล้วกัน เพราะว่าเราใส่ calendar ด้วย นี่ เรามีปฏิทินนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าให้เขาทำ planner แต่ละอาทิตย์ของเขา แล้วก็มี to do list ว่าเขาให้เขาทำอะไร อันนี้ก็คือที่เราออกแบบใน Word ของเราแบบธรรมดาเลยนะคะ โอเค ก็จะบอกว่าอัปโหลดไปแล้วนะ ก็อัปโหลดได้ทั้ง Doc นะคะ ก็คือ Microsoft Word แล้วก็แบบ PDF ก็ได้เหมือนกัน ต่อมา Book Cover ของเรา ถ้าเกิดเราทำทั้งปกหน้าปกหลัง ให้เรามาเลือกอัปโหลดตัวนี้นะ แต่ถ้าเราทำแค่ปกอันเดียวเราก็มาเลือกอันแรก แต่ของเราอ่ะออกแบบทั้งปกหน้ากับปกหลังไงนะคะ เราก็เลือกอันที่2 แล้วก็อัปโหลดปกของเรานะคะ ปกของเราอยู่ที่ B6 เป็นไฟล์ PDF ว่า B6 เดี๋ยวนะ ไอที่เราทำตะกี้นะคะ มันก็จะมาบอกว่า Launch Preview ก็คือให้เรา Preview ดูนะคะ ทีนี้มันก็มาดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะ Preview ถ้าเกิดเราติ๊กตรงนี้ ก็คือแสดงว่าคุณเอาบาร์โค้ดใส่ในภาพแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาบาร์โค้ดใส่คุณก็ไม่ต้องติ๊ก เดี๋ยวมัน process ของมัน มันก็จะใส่บาร์โค้ดให้เรา แล้วเราก็รอมันก่อนนะคะ อันนี้แบบแรกที่ยังไม่มีคำว่าปี 2021 เนาะ นี่เราก็รอดูก่อนว่าโอเคไหมนะคะ Sorry service available working please try again later.
ดูก่อนนะ เป็นกับเน็ตหรือเปล่า มัน busy หรือเปล่านะคะ อันนี้ที่เราทำขายไปเยอะๆแล้วเนาะ แล้วก็แต่เราอ่ะ อันนี้ขนาดมันเล็กไปไง มัน6คูณ9ไง มันเล็กเกินไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็น อันนี้ของเราเป็น 8.5คูณ11 มันก็จะ launch preview มา เห็นไหม ก็อันนี้มันไม่ขึ้นด้านขวาตัว fix มันไม่ขึ้น error อะไรนะคะ แล้วก็ preview ดูว่าไอ้ข้างในโอเคไหม มีปฏิทิน มีอะไรแล้วเนาะ โอเค แล้วเราก็ approve เพราะเราโอเคเนาะ approve อันนี้แบบไม่มีปี 2021 น่ะ เอาขายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่ม ทีนี้เขาก็ให้เราตั้งราคานะคะ เราก็มาเลือกตั้งราคาของเรา complete ขั้นตอนที่2แล้วนะ ขั้นราคา ตั้งราคาของเราเนาะ เราคิดว่าประมาณ 6.99 แล้วเราก็เลือก expand distribution ก็คือให้มันขายหลายๆที่ของ Amazon น่ะ จะมี Amazon หลายๆที่อะนะคะ .uk อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ publish นะคะ แค่นี้นะคะ ก็รอนะคะ ระหว่างนี้ประมาณ 3 วันเนาะ เขาถึงจะให้คำว่า live ก็คือผ่านนะคะ เขาก็บอกโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ย ราคาเท่านี้นะ เราก็ close นะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ 6.99 ทีนี้สถานะมันก็จะ in review นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูสถานะอันไหนอะที่มันผ่านแล้ว อย่างอันแรกของเราอะเราทำเป็นตัวการ์ตูนเนาะ ถ้ามันผ่านแล้ว เราก็มาวิวตัวนี้นะคะ เห็นไหม ก็วางขายบน Amazon แล้วนะคะ ตัวนี้ แต่ว่ายังไม่มีคนซื้อนะคะ ถ้ามีคนซื้อมันก็จะขึ้นในรายได้ของเรานะคะ เราเพิ่งทำเมื่อ 3 วันที่แล้วเองนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนซื้อเราบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็เพิ่งเริ่มต้นทำเนาะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ เผื่อว่าสามารถเป็นช่องทางนะคะ หารายได้เสริมของเราอีกทางหนึ่ง อันนี้เราก็กำลังเริ่มทำนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อเนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ